สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องกัจจังนะ วันนี้เราก็มาเล่นเกมตลาดน้ำเฮมแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้มาทุนน้อยมากๆ มีทุนอยู่ 500 นะคะ เดี๋ยวมาผ่อก่อนว่า วันนี้น้องกัจจังจะได้ตังไปต้าใดนะ โอ้โหผักกาดเขียวเต็มจอเลยนะคะ อันนี้ไม่ได้ซื้อ free spin นะจ๊ะหมุนเองล้วนๆนะโอ้โหวายลงเยอะมากวันนี้มันคือวันอย่างวันพระหรือเปล่าดวงดีเวอร์เลยนะคะ โอ้โห ต่อเนื่อง โอ้ยเสียดายเนาะวาย2ตัว บ่เป็นอย่างนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก่อนจะรับชมกับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องกระจังตุ๋ยนะคะ โอ้โหวายใหญ่ลงวาย3นะคะ โอ้โหอู้หูอุ้ยแบบแตกอะ อุตส่าห์อู้หู ยังแบบแตกให้เห็นอยู่นะ เสียดายขนาดเลย ไปเรื่อยๆนะคะ กำเดียวได้กำไร30 กว่าบาทแล้วเห็นก็มา500อ่ะ นิดๆหน่อยๆกรุบกริบเบาๆนะคะ ค่าขนมเล็กๆน้อยๆ ไอ้อย่างเนี่ย โอ้โห วายลงขนาดนี้ได้10 บาท ขอให้ scatter ลงเด้อ มาให้เห็นเยอะมากเลยนะคะ หลายรอบมากเลย2ตัวเนี่ย มาเห็นแล้วพอแรก scatter อะ หรือว่ามันจะมาไวๆนี้หรือเปล่า หรือบะลง ก็ให้ความหวังตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ สีเขียว ตัวเจนะตะแกะ เริ่มละ เริ่มเงียบ โอ้โห 23 บาทจ้า โอ้โห ไว้ลงเห็นแล้วนะคะ โอ้โห 14 บาท ลงเห็นแล้ว โอ้โห ผักกาดเขียวขนาดนั้นน่ะ ได้ก่อ ได้แต่ว่าได้น้อยอ่ะ ผักกาด โอ้360 ได้เห็นแล้ว ได้วายลงเห็นแล้วนะคะ โอ้โห อุ้ย scatter 3ตัวแล้ว 4ตัวลงวะเนี่ย อู้เห็นแค่ตัวเดียว แต่ว่ามี2ช่องมัน โอ้โห มันจะลุ้นกับจะใดจะใดเนาะ มันมีแค่2ช่องมาได้อะ ได้ไป511 บาท นี่ขนาดบ่น free scatter ยังบันลงเนี่ย ใจว่าจะได้แบบนี้กู้วันนะคะ โอ้โห พอไหวแหละ ส่งตัวติดกันขนาดนั้นยังบัดแตกเลยอะ วันนี้มาดีมาก เอาล่ะ มาดีอะ มาเห็นก่อ ได้กำไรสัก 300-400 500 1,000ก็เอาแล้วนะคะวันนี้ เอาอะไรต่อเนี่ย น่าจะมายากเหี่ยละกะ มาล่อหน้าล่อตาดีแต่แต่เนาะ ไอตัว scatter เนี่ย จริงๆจะถอนก็ถอนได้แล้วนะคะ ได้กำไร300แล้วเนี่ย 300ก็ ก้าแรงขั้นต่ำแล้วนะ เดือนหนึ่งก็ได้ 9,000 แล้วหรอ เนาะ เอาเห็นน้อยดีกว่าค่ะ โอ้ เมินไปละกะ เงียบกริบ ควรจะซื้อ free spin โอ้ free spin ได้5ตัว มือไว มือโวยไปหน่อย bet 5 บาทนะคะ ไว้ง่าย โอ้โห ไว้3มันในตรงตัวคูณนี่ละ เกมนี้ที่ชอบก็คือตัวคูณนี่แหละค่ะ ชอบขนาดเลย เป็นเกมโปรดเลยนะคะ เพราะเขาแจกตัวคูณมากเนี่ย เหลือ9รอบ อู้ผักกาดมาดีแต่แตะ เคก็มาดีนะคะ วายลง อู้หูเสียดายอ่ะ ถ้ารอบตะกี้แตกนะมึง กระเป๋านักเลยละ ถ้ารอบตะกี้แตกอ่ะ เดี๋ยวมันก็ต้องมาเห็นนะคะ ไปเรื่อยๆ เลยเห็น5รอบปุ่น ขาดทุนเห็นละกะ 200อยู่เลยอะ โอ้ย ขาดทุน โอ้ ขาดทุนแต่เลย กูเหมือนน่าซื้อเลย <laughs> ขาดทุนน่ะ เอาจะได้ดี เงินกับซ้ำหมอมีอยู่นี่ละอ่ะคือโอกาสเห็นรอบหนึ่งรอบนี้ได้4ตัวขนาด5ตัวมันยังได้200อ่ะแล้ว4ตัวจะได้ตาดอยเนี่ย อย่าไปยอมแพ้ค่ะ เพราะรอบที่แล้วเราก็ได้บวกกับมัน4ตัวเหมือนกัน รอบนี้เราก็หวังว่า มันจะได้ ตัวคูณมาดีนะคะ ตัวคูณ3อยู่เลย เจมาวายลง อู้หู ตั้งเท่าไหร่ รอบนี้ โอ้โห เงินรางวัลน้อยอ่ะ ดูแล เสียดายวายอ่ะ มะม่วงแช่อิ่มเขียว เขียวกับจีน่ากินจัง อันอย่างจะได้เนี่ย ค่ะดูเห็นมาก้ารอบเนี้ย ตอนแรก เงินยังได้อยู่100อยู่เลยอ่ะ โอ้ my god วันนี้มันเป็นวันอย่างเนี้ย2รอบก็ไม่ได้สักบาทขาดทุน2รอบ ซื้อได้เห็นรอบหนึ่งอยู่นะ เอาได้ดีเหรอ <sighs> ไว้3ลงแตกหรือเปล่าแตกจ้า แต่ว่าเสียดายว่ามีตัวคูณเนาะ ไม่เห็นก็ นิดนิดหน่อยหน่อยก็เอาแล้วนะคะ ผักกาดแตกดีแต่อู้สเก็ตทนลงกำลังหอน ไอ้สเก็ตโอ้โห56 บาทน้อยไปนะ จริงๆต้องได้เยอะกว่านี้นะ ถ้าวายลงเยอะขนาดเนี้ย เจียวว่ากำลังหอดน่ะ เฮ้ย ปกดิกปิกวอมใจหายหมด มา12รอบ อันนี้ไม่ได้ซื้อนะคะ อันนี้หมุนได้นะ เป็นจะได้ เป็นจะได้ก็บอกเป็นอย่างแล้วค่ะ เพราะว่าทุนเรายังอยู่เต้าเดิมอยู่นะคะ นี่ก็ถือว่าได้กำไรไปนะ โอ้โห วายสอง วายสอง วายลงเห็นแล้ว โอ้โห วายเยอะขนาดนี้ เงินรางวัลน้อยอะ มะม่วง โอ้โห มะม่วงก็ไม่แตกจ้า ไอ้อย่างจัดใดนี่ ผักกาดเขียวมาดีแต่ 50ได้ละ ได้เห็น4รอบ อันอย่างจัดใดนี่ อันอย่างจัดใดนี่ 199อะ นิดๆหน่อยๆ เบสเซตวันนี้ก็ได้กำไรเท่าไหร่วะ 500-600ได้อยู่มั้ง เค เสียดายเนาะ เอาสุดท้าย 568 บาท ถือว่าดีนะ บ่ได้ซื้อสักบาท ได้กำไรเต้าใด 610 บาท วันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ตี้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะคะ ดีกว่าบ่ได้สักบาทเนาะ ได้กำไร 610 บาท โอเค ก็ได้ค่าข้าวค่าขนมละ ก็ไว้เจอกั๋นใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้น้องกัจจังก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย